ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นรับฟังเสียงจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม แปด ค่ำ เดือน แปด เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า มโนบุพพังขมาธัมมา แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า ธรรมนั้นได้แก่ เวทนา สัญญา สังขาร มนะใจ ได้แก่วิญญาณ มนะคือวิญญาณ เป็นประธานแห่งธรรมทั้งสาม คือเวทนา สัญญา สังขาร ความรู้สึกสุขทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ หรือความจำอารมณ์ มีรูปเป็นต้น หรือความคิดดีคิดชั่ว คิดไม่ดีไม่ชั่ว จะมีเกิดขึ้น จะมีความรู้แจ้ง คือมีใจเป็นประธาน เป็นปัจจัยให้ธรรมทั้งสามนั้นเกิดขึ้น ถ้าใจไม่เกิดขึ้นธรรมทั้งสามธรรมทั้งสามนั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ เจริญสุขเจริญพร ญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะประจำวันพระนี้ก็เป็นวันพระที่สิบ ตอนรายการก็พูดถึงเรื่องของ ธรรมะ พอเป็นรายการธรรมะ <laughs> ก็พูดถึงเรื่องของธรรมะ วันพระก่อนๆที่ผ่านมาอาจจะนำ สารธรรม ที่เป็นธรรมะปลีกย่อย หรือบางวันพระก็เป็นธรรมะโดยตรง แต่วันพระนี้จะเน้นเรื่องของธรรมะที่เป็นธรรมะ ตรงๆ <laughs> ไม่ว่าท่านผู้ฟังจะมี หลากหลาย ผู้ฟังที่มีพื้นความรู้ทางธรรม มากบางน้อยบาง แตกต่างกันออกไป แต่โดยทั่วไปแล้วคนที่เปิดฟังรายการวิทยุ จากสถานีร้อยเอ็ดเจ็ดอานี่ จะเป็นแฟนเพลง ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้เปลี่ยน บรรยากาศจากเสียงเพลงมาเป็นเสียงธรรมมั้ง <laughs> ปกติเจ้าเจ้าวันนี้ก็มีคนขอเพลง เพลงเก่าๆเพลงที่นานแล้วก็ยังพอได้เปิดให้ฟังกัน บางคนตื่นเช้าๆก็จิบน้ำร้อนน้ำชากาแฟ นี่วันก่อนได้ยิน ลุงวี พูดถึงว่า ติ๊กน้ำร้อนตอนต้มบัวเจ้าไม่มีปัญหา ช่วงไปให้จังรบซ่อม ไม่ทราบซ่อมได้แล้วไหม <laughs> บริการดีบริการถึงรุ่นบริการถึงสถานีกันเลย นำมาส่งนำมาให้ เอาละรายการที่บอกว่าธรรมะวันนี้ก็ มีพุทธภาษิต ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าธัมโมอเวรคติธัมมจาริง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่าธรรมยอมรักษาผู้ประพฤติธรรม และก็อธรรม ยอมนำไปนรก ธรรม ยอมนำให้ถึงสุคติ อาธรรมคือสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นบาปสิ่งที่เป็นโทษ ธรรมคือสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่ทำให้ มีความสุขมีความเจริญ ฉะนั้นคนประพฤติชั่วก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ผู้เดือดร้อน ส่วนคนประพฤติธรรม ยอมทำให้ตัวเองได้รับความสุขความเจริญ ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าการทำงานของบางคน เป็นงานที่ มีความทุกข์ เพราะว่าเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่น ส่วนคนที่ทำงานด้วยความสุจริต เป็นไปตามกฎของโลกเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ คนนี้ก็ไม่มีความทุกข์ มนุษย์เกิดมาแล้วก็จำเป็นต้อง จ่ายสร้อยวัตถุปัจจัยทั้งสี่ อาจจะ จ่ายสร้อยโดยความมีปัญญาฉลาด บางคนก็ใช้สร้อยโดยความผิดพลาด หรือไม่ถูกต้อง เมื่อใดก็ตามที่เราจ่ายสร้อยบริโภค วัตถุสิ่งของโดยความไม่ถูกต้อง เราก็จะมีความทุกข์มีความ ทรมานทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจ นั่นแปลว่า ไม่ถูกต้องไม่ถูกธรรม ภาษาพระท่านเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิด คือว่าทำไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดี ส่วนในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าพยายามสอนให้เราเข้าใจสิ่งแวดล้อม ตามความเป็นจริงหรือกฎของธรรมชาติ ผู้ใดได้ใช้ความถูกต้องตรงนี้ถือว่าเป็นการ ปฏิบัติธรรมอยู่ในตัวแล้ว อย่างที่เคยกล่าวกับท่านผู้ฟังว่าการปฏิบัติธรรมนั้น ปฏิบัติเวลาไหนที่ไหน เขาบอกว่าปฏิบัติที่ถูกต้องคือปฏิบัติเวลากายถูกสัมผัส ใจกระทบกับธรรมอารมณ์ ให้มีสติคุ้มครอง อย่าให้เกิดความยินดียินร้าย นึกคิดปรุงแต่งไปตามความชอบหรือความชัง จะมีสติเป็นเครื่อง คุ้มครองจิต ไม่ให้เกิดเวทนา ตัณหาอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเรา ไปเกี่ยวข้องด้วยความยึดมั่นถือมั่น ก็จะนำไป พบกับ ภพชาติ นำไปพบหมายถึงภพพอพานทีนี้คำว่าภพชาติคือภพพอสำเภา การเกิด เวียนเกิดเวียนตาย สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเหตุแห่งความทุกข์หรือกองทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้นธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมคือให้เรามีสติ เกิดขึ้นในขณะอารมณ์กระทบสิ่งต่างๆปัญญารู้ชัดว่านี่ก็เป็นเพียงการสัมผัสถูกต้องเกิดขึ้นเวทนา ธรรมย่อมประพฤติ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม นี่ตอนนี้ก็ เข้า หน้าฝนแล้วท่านผู้ฟังนะ แต่ท่านผู้ฟังสังเกตไหมว่าบางช่วงบางวันนี่ร้อนจัดมากเหมือนกับเดือนเมษา เพราะว่าเกิดเหตุการณ์โอลินโยอะไรที่เขาเรียกที่ว่าดวงอาทิตย์แก่โลก ประเทศไทยในช่วงนี้ อยู่ดวงอาทิตย์แก่โลก ทีนี้ถ้าคนที่ ประพฤติธรรมรักษาธรรมปฏิบัติธรรม ก็เปรียบเสมือนว่า ฤดูฝนฤดูร้อนนี่จะมีร่ม ธัมโมอเวรักติธัมมจาริง ชัตตังมหันตังวิยะ วัสกาลี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมไว้ได้แท้จริง ประดุจร่มใหญ่ในฤดูฝน การที่ธรรมจะรักษาได้ก็คือรักษาโดยความดี ที่มีในกายวาจาและใจ สิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติของมนุษย์ผู้ประเสริฐ การจะพัฒนาตนพัฒนาตัวพัฒนาองค์กรพัฒนาสังคม ให้งอกงามเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไม่มีวันเสื่อมถอย เราจึงต้องมีการประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะว่าบาปอกุศลนี้เกรงกลัว ต่อธรรมะหรือความดี ธรรมะย่อมชนะอธรรม เหมือนกับว่า เราจะออกไปทำงานทำการ จะไปสู้แดดสู้ฝนถ้าเกิดว่ามีร่มมีชัดกลางกัน ฝนหรือความร้อนนั้นก็ ทำอันตรายเราไม่ได้ ส่วน ในทางธรรม ผู้ที่จะคุ้มครองเราได้ก็คือ พระพุทธเจ้า ในโลกธาตุหนึ่งหนึ่งมีพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียว ใน ยุคยุคหนึ่ง ก็มีพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว ดังที่พระองค์เคยตรัสว่าอานนท์ ภิกษุผู้ฉลาดในฐานะและอาฐานะนั้น ย่อมรู้ว่าข้อนี้ไม่ใช่ฐานะ ข้อนี้ไม่ใช่โอกาสที่จะมี คือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียวจะมีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะสององค์เกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ก่อนไม่หลังกัน นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ตรงนี้หมายความว่าพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า คือ พระพุทธเจ้าจะไม่เกิดขึ้นสององค์ ในยุคยุคเดียวกัน นะ คือตรัสที่พระเชตวัน ทีนี้การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นได้ยาก เหมือนที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย การมาปรากฏของบุรุษเอกบุคคลเอก บุรุษเอกบุคคลเอกก็คือพระพุทธเจ้า มีได้ยากในโลก ใครเล่าเป็นบุคคลเอก ตถาคต ผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบเองเป็นบุคคลเอกไม่มีใครซ้ำสอง ต่อให้มี <laughs> อัจฉริยะบุคคลเกิดขึ้นในโลกนี้ จะเก่งสักเท่าใดดีสักปานใด ก็ไม่เป็นพระพุทธเจ้า แต่ในทางศาสนาก็คือพระ สาวกผู้ตรัสรู้ตาม ผู้ตรัสรู้ตาม หมดกิเลสหมดทุกข์สิ้นเชิงก็ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้า เป็นเพียงสาวก หรือว่าเป็นพระอรหันต์ ภิกษุทั้งหลายการมาปรากฏของบุรุษเอกนี้มีได้ยากในโลก โลกที่กำลังมัวเมา ก็ยังสนใจในธรรมของตถาคต ไม่ว่าโลกจะมี ความสับสนวุ่นวาย แต่ในความสับสนวุ่นวายนั้น ก็ยังมีคนสนใจธรรมะ ท่านผู้ฟัง <laughs> ลองสังเกตไหม ว่าบางครั้ง เราไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อใดที่เรามีความทุกข์มีความไม่สบายใจ เราก็พยายามหันหน้าเข้าหาศาสนาหันหน้าเข้าหาวัด วัดจึงเป็นที่พึ่งศาสนาจึงเป็นที่พึ่งได้ในบางครั้งบางคราว ก็คนที่คิดว่า ธรรมะไม่จำเป็น แต่เมื่อเรามีความทุกข์จนหาทางออกไม่ได้มักจะ หันหน้าเข้าหาธรรม ในข้อนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า โลกที่กำลังมัวเมาวุ่นวาย ก็ยังสนใจธรรมะ นะ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้น ความน่าอัศจรรย์ที่ไม่เคยมีสี่อย่างนี้ปรากฏขึ้น สี่อย่างอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายพอใจในกามคุณ ยินดีในกามคุณ บันเทิงอยู่ในกามคุณ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับกามคุณ ประชาชนเหล่านั้นก็ฟัง เงี่ยหูฟังตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลายนี้คือความน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีอย่างที่หนึ่ง มีขึ้นมาเพราะการมาเกิดขึ้นของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ เนี่ยที่บอกว่า พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น คนที่คิดว่าจะไม่สนใจธรรม อยู่ด้วยความ สุขสบายทางเนื้อหนังมังสา กินกามเกียรติ ก็อย่างนั้นมาสนใจธรรม ประการที่สองภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายพอใจในการถือตัว ยินดีในการถือตัว บันเทิงอยู่ในการถือตัว ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดการถือตัว ประชาชนเหล่านั้นก็ฟังเงี่ยหูฟังตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีอย่างที่สอง มีเกิดขึ้นมา เพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ จากแรกเริ่มเดิมที่ <laughs> คนมีความถือตัว เรียกว่ามีมีทิฏฐิมานะยิ่งยโสโอหัง แต่ว่า พอพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมา ทรงประกาศธรรมทรงเทศนาสั่งสอนธรรม คนที่มีความถือตัวก็อยากจะฟังธรรม <laughs> ทีนี้ข้อที่สาม ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายพอใจในความวุ่นวายไม่สงบ ยินดีในความวุ่นวายไม่สงบ บันเทิงอยู่ในความวุ่นวายไม่สงบ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบ ประชาชนเหล่านั้นก็ฟังเงี่ยหูฟังตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลายนี้คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมี อย่างที่สาม มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ประการที่สามนี้แต่ทุกครั้ง คือคนโดยมากนี่ถ้าอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆ <laughs> บางคนบอกว่าเบื่อ อยากจะไปหาที่วุ่นวาย สังเกตง่ายๆว่า สมัยแต่แรกใช่ไหม เราเป็นบ้านป่าเมืองเข้าบ้านนอกของนา ไม่มีความเจริญใดๆเราอยู่บางที่ อยู่เงียบๆมันก็เกิดความเบื่อขึ้นมา แต่เมื่อได้มีรถก้ายยามีรถนั่งก้ายนั่งใจมาก้ายยามีงานวัด ตุ้มตุ้มต่อมต่อมบันเทิงเรื่องร่ม หลายคนก็มาร่วมกันที่จุดจุดนั้น เพื่อดูมหรสพเพื่อดูความบันเทิง หรือว่าไปเที่ยวที่สนุกสนาน เนี่ย สนใจชอบใจในความวุ่นวาย แต่ว่าพอพระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมที่ทำให้เกิดความสงบ ความ เย็นกายสบายใจโดยความไม่เกี่ยวข้องกับความวุ่นวาย คนทั้งหลายก็เริ่มสนใจธรรมะ นี่เป็นของแปลกของน่าอัศจรรย์ ประการที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายประกอบด้วยอวิชชา คือความไม่รู้ เป็นคนบอด ถูกความมืดครอบงำเอาแล้ว ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดอวิชชา ประชาชนเหล่านั้นก็ฟัง เงี่ยหูฟังตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลายนี้คือของน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีอย่างที่สี่ มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ การมีธรรมของตถาคตอยู่ในโลก คือความสุขของโลก ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระสุคตก็ดี ระเบียบวินัยของพระสุคตก็ดี ยังคงมีอยู่ในโลกเพียงใด อันนั้นก็ยังเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีอยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย พระสุคตนั้นคือใครเล่า คือตถาคตบังเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ผู้ตรัสรู้ชอบเอง ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถี ฝึกคนที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้ว จำแนกธรรม ออกสอนสัตว์ นี้คือพระสุคต ภิกษุทั้งหลาย ระเบียบวินัยของพระสุคตนั้นคืออะไรเล่า คือตถาคตนั้น แสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ธรรมที่ตถาคตแสดง พรหมจรรย์ที่ตถาคตประกาศนี้แหละ คือระเบียบวินัยของพระสุคต ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระสุคตก็ดี ระเบียบวินัยของพระสุคตก็ดี ยังคงมีอยู่ในโลกนี้เพียงใด อันนั้นก็ยังเป็นไปเพื่อความเกื้อกูล แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูลแก่ความสุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอยู่เพียงนั้น พระตถาคตเกิดขึ้นเพื่อความสุขของโลก อ่า นี่ท่านผู้ฟัง พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธองค์นั้น เป็นไปเพื่อความสุขนะ ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อความทุกข์แก่ใครๆ และพระองค์ยังตรัสกับพราหมณ์แล้ว เรื่องก้องกลางวันกลางคืน พราหมณ์เอ่ย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง กลางคืนแท้ๆ ก็เข้าใจไปว่ากลางวัน กลางวันแท้ๆ ก็เข้าใจไปว่ากลางคืน ข้อนี้เรากล่าวว่า เป็นเพราะสมณพราหมณ์เหล่านั้นเป็นผู้อยู่ด้วยความหลง ภาษาไทยมีคำหนึ่งที่เรียกว่า คนไม่รู้จักวัน ถ้าใครบอกว่า ตกว่าไม่รู้จักวันหมายถึงว่าเป็นคำที่แรงมาก หมายถึงว่าไม่รู้อะไรเลย นี่พระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบว่าคนที่ไม่รู้กลางวันกลางคืนนี่คนคนที่ไม่รู้ธรรมะ พราหมณ์เอ่ย ส่วนเราตถาคตย่อมเข้าใจกลางคืนเป็นกลางคืน กลางวันเป็นกลางวัน พราหมณ์เอ่ย เมื่อเราจะเรียกผู้ใดให้เป็นการถูกต้อง ว่าเป็นสัตว์ผู้มีความหลงอยู่เป็นปกติ และเกิดขึ้นเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เขาเมื่อจะเรียกให้ถูกต้องเช่นนั้น พึงเรียกเราตถาคตนี่แหละ ว่าเป็นสัตว์ผู้มีความไม่หลงอยู่เป็นปกติ เกิดขึ้นเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระตถาคตเกิดขึ้นในโลก เพื่อแสดงแบบแห่งการครองชีวิตอันประเสริฐแก่โลก ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ดำเนินไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออกสั่งสอนสัตว์ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตนั้นได้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ กับทั้งเทวดา มาร พรหม ซึ่งหมู่สัตว์กับทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้ผู้อื่นรู้แจ้งตาม คือพระพุทธเจ้าย้ำท่านผู้ฟัง ย้ำว่าพระองค์นี้ต้องรู้ก่อน ก่อนที่จะสอน มนุษย์เทวดามารพรหมทั้งหลายนี่พระองค์นี้ตรัสรู้ก่อนแล้ว รู้ว่าไรทุกข์ไรพิษ อันนี้ที่บอกว่ารู้ว่าไรกลางคืนไรกลางวันคือว่าบุญหรือบาปทุกข์หรือพิษ ตถาคตนั้นแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คือตั้งแต่เรื่องของ วิชารู้วิชาการความรู้แล้วก็เรื่องในทางการปฏิบัติ นะ คือตั้งพูดยังไงว่าทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ พระพุทธเจ้าได้รู้ เบื้องต้นคืองาม ศีล งามสมาธิงามปัญญา คหบดีหรือลูกคฤหบดี หรือคนที่เกิดในตระกูลอื่นใดในภายหลัง ย่อมฟังธรรมนั้น ครั้นฟังแล้วย่อมเกิดศรัทธาในตถาคต กุลบุตรนั้นผู้ประกอบอยู่ด้วยศรัทธา ย่อมพิจารณาเห็นว่าฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี ส่วนบรรพชาเป็นโอกาสว่าง มันเป็นไปได้โดยง่าย คือการอยู่ครองเรือน ก็จะทำให้การประพฤติพรหมจรรย์นั้นยาก ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์นั้นยาก เปรียบเหมือนสังที่เขาขัดสะอาดดีแล้ว ถ้าอย่างไรเราควรออกบวช ปลงผมโกนหนวด ครองผ้าย้อมน้ำฝาดออกจากเรือน ไปบวชเป็นผู้ไม่มีเรือน นี้เป็นเพื่อความดับ เป็นเพื่อความรู้ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง สมบูรณ์ด้วยวิชชาและจรณะ ดำเนินไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนควรฝึก ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออกสั่งสอนสัตว์ ธรรมที่ตถาคตแสดงนั้น เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความดับเย็นสนิท เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความรู้ เป็นธรรมที่ประกาศไว้โดยพระสุคต ธรรมสามอย่างทำให้พระองค์เกิดขึ้นเป็นประทีปของโลก ประทีปก็คือแสงสว่างนั่นก่อน นะ นี่ยานติคราวเมื่อวันก่อนว่า ตอนนี้แกก็แล้ว แกจะก้าวพรรษาแล้ว มี คณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็น จังหวัดตรัง จังหวัด นครศรีธรรมราช โดยเฉพาะญาติโยมชาวทุ่งสง ญาติโยมสงขลาชาวหาดใหญ่ บางครั้งบางปีก็มาจากสุราษฎร์ก็มี ชอบมาถวายเทียนพรรษาที่วัดบ้านสวน อาตมาก็เลยเสนอว่า เปลี่ยนจากเทียนพรรษาเป็นเปลี่ยนจากเทียนพรรษาเป็นไฟโซลาร์เซลล์ดีกว่าท่านฟัง แป้งไฟโซลาร์เซลล์วัวไฟโซลาร์เซลล์หลอดไฟโซลาร์เซลล์ เพื่อเป็นการช่วยประหยัดการน้ำกา ช่วยประหยัดค่าไฟของวัดได้ นะได้ใช้ประโยชน์จริงๆ พอเทียนพรรษาบางครั้งนำมาถวายก็ไม่ได้ใช้ เอามากองกองรวมๆไว้ นะ นี่พูดถึงประทีปคือแสงสว่างของโลก เอามาฟังพุทธพจน์กันต่อ ภิกษุทั้งหลายถ้าธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้ ไม่พึงอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ธรรมชาติสามอย่างนั้นคืออะไรเล่า คือถ้าไม่มีสามสิ่งนี้พระพุทธเจ้าไม่จำเป็น <laughs> ธรรมะไม่มีก็ได้ สามสิ่งอะไรท่านฟัง สามสิ่งนี้ท่านผู้ฟังรู้อยู่แล้ว แต่ว่าแลที่ว่าตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ไหม ที่ท่านผู้ฟังเข้าใจว่าคืออะไร คือการเกิดชาติ ความแก่ชรา มรณะคือความตาย เกิดแก่ตาย เจ็บนี่รวมอยู่ในความแก่แล้ว <laughs> นี่ถ้าเกิดไม่มีการเกิดการแก่การเจ็บการตายพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องเกิดขึ้นก็ได้ ธรรมะไม่จำเป็นก็ได้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้ ถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้ว ตถาคตไม่ต้องเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุใด ที่ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้นตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ธรรมวินัยที่ประกาศแล้วจึงต้องรุ่งเรืองไปในโลก ผู้เชื่อฟังตถาคตจะรับประโยชน์สูงสุดสิ้นกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย เราเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ ฉลาดในเรื่องโลกอื่น เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมฤตยู ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู คือความตาย ชนละใด ถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน หมายความว่า พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า คนใดที่คิดว่า ธรรมะนี้ควรเชื่อควรฟัง คนนั้นก็มีประโยชน์ได้รับประโยชน์จากธรรมะ ตถาคตทราบอยู่ดีว่า ได้ประกาศธรรมะ ทั้งที่ที่มันไปไม่ถึงที่ที่มนุษย์อยู่ไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว เพราะความรู้โลกทั้งปวง นี่พระองค์ยืนยันนะ พระองค์สามารถประกาศทำลายเลยว่า จะสร้างที่ไหนที่มันไปไม่ถึงความตายไปไม่ถึง นี่พระองค์นี่รู้แจ้งโลก คือไม่ถึงว่าทำหรือจะไม่เกิดไม่ตาย ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลายได้เข้าถึงถิ่นอันเกษม คือพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วตรัสว่า ประตูนครแห่งความไม่ตาย คือที่เราได้ยิน บทหนึ่งนะนำมาเสนอกันบ่อยๆชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนิพพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย กระแสแห่งมารผู้มีบาป ตถาคตปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้ว ทำหมดพิษสงแล้ว คือบาปอกุศล โอกาส ช่องของมัน พระพุทธเจ้าปิดกั้นไม่ให้เกิด ยกตัวอย่างง่ายๆที่พระองค์ทรงสอนเรื่องว่า อบายมุขปากทางแห่งความเสื่อม ถ้าเราเลือกทันใดใครก็ตามปฏิบัติได้ทำได้ ชีวิตของเราจะไม่ตกต่ำ จะไม่ลงอบายหรือว่าจะไม่ไปตีบาปตีชั่ว นี่ก็ว่าปิดกั้นของพระพุทธเจ้า ปิดกั้นกระแสของมันผู้มีบาป ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากด้วยความปราโมทย์ ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด คือพระพุทธเจ้าบอกว่าตั้งใจ เป็นคนที่มีจิตใจเบิกบานร่าเริงปราโมทย์ยินดีได้ทำ แล้วก็ปรารถนาในสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์ คือสนใจในเรื่องของการดับทุกข์แล้วก็หวังมรรคผลนิพพาน เนี่ยเราไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามแต่ฟังเราก็มีโอกาสที่จะเจริญในธรรมได้เพราะเรา เชื่อ คำสอนของพระพุทธเจ้า เอาละวันนี้เวลาหมดแล้วก็ขอ อนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟัง ก็ท่านทั้งหลายนั้นได้รับประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟังธรรม อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญ มีปัญญานำทางในการดำเนินชีวิต ให้มีกำลังกาย กำลังความคิด กำลังทรัพย์ ให้เจริญยิ่งขึ้นไป ในทางพระพุทธศาสนา พบกันใหม่ครั้งวันพระหน้าเจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นรับฟังเสียงจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม แปด ค่ำ เดือน แปด เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า มโนบุพพังขมาธัมมา แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า ธรรมนั้นได้แก่ เวทนา สัญญา สังขาร